อาการของผู้ป่วยโรคพาร์กินสันส่วนใหญ่ก็จะเริ่มต้นด้วยว่ามีการเคลื่อนไหวช้า คนไข้ส่วนใหญ่ก็เราจะรักษาด้วยการให้ยาในระยะเริ่มต้นก็จะตอบสนองค่อนข้างดี เมื่อตัวโรคดำเนินไปนะคะ คนไข้ส่วนใหญ่ก็มักจะตอบสนองต่อยาไม่สม่ำเสมอ อาจจะต้องทานยาถี่ขึ้น อาจจะต้องทานทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมง มีภาวะเคลื่อนไหวยุกยิกมากกว่า หนึ่ง ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งแน่นอนว่าการเหล่านี้กระทบต่อคุณภาพชีวิตของคนไข้อยู่แล้วนะคะ การใช้ DBS ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่หนึ่งช่วยลดความถี่ในการกินยาได้ในบางกรณี แล้วก็อาจจะลดปริมาณของยาได้ด้วยค่ะ DBS หรือว่า Deep Brain Stimulation นะคะ การฝังเครื่องกระตุ้นสมองส่วนลึกด้วยไฟฟ้าเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อช่วยทำให้คนไข้กลุ่มโรคความเคลื่อนไหวผิดปกติ โดยเฉพาะคนไข้พาร์กินสันเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น หลักการการทำงานเนี่ยก็คือตัวแบตเตอรี่ที่ถูกฝังอยู่ใต้หน้าอกเนี่ยนะคะ ใต้ผิวหนังเนี่ยจะปล่อยกระแสไฟฟ้าไปยังขั้วไฟฟ้าในสมองส่วนลึก ซึ่งสมองส่วนนั้นจะเป็นส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของคนไข้ค่ะแล้วก็เมื่อได้รับกระแสพลังงานที่เหมาะสม การดัดแปลงพลังงานที่เหมาะสม ทำให้คุณภาพชีวิตของคนไข้และอาการของคนไข้ดีขึ้นค่ะ การเลือกผู้ป่วยที่เหมาะสมที่จะไปทำ DBS เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลยในการรักษาด้วย DBS เพราะว่าการเลือกผู้ป่วยที่เหมาะสมเนี่ยจำเป็นจะต้องการประเมินด้วยสหสาขาวิชาชีพนะคะ ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนี่ยเรามีการจัดทำเป็น DBS Consensus ช่วยทำให้เราเลือกคนไข้ที่เหมาะสมจริงๆที่จะไปทำ DBS และเพื่อให้ลดผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นจากการทำ DBS ค่ะ
บำรุงราษฎร์เนี่ยมีทีมแพทย์สหสาขา ซึ่งมีประสบการณ์นะครับมีการ train มาจากต่างประเทศ นอกจากนี้บำรุงราษฎร์เนี่ยก็ยังมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่ครบครันนะครับเครื่องมือผ่าตัดมาตรฐานนะครับเครื่องเอ็กซเรย์ที่มีความซับซ้อนชั้นสูงครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ในบำรุงราษฎร์
การผ่าตัด Deep Brain Stimulation จะมี สอง แบบครับ คือแบบตื่นและแบบหลับ ซึ่งในบำรุงราษฎร์เนี่ยเรามีเครื่อง X-ray Computer ที่สามารถทำได้ในระหว่างผ่าตัด ทำให้เราสามารถวางสายไฟในตำแหน่งที่แม่นยำได้ ดังนั้นเราก็จะมี option ที่คนไข้สามารถหลับในในระหว่างผ่าตัดได้สำหรับในในผู้ป่วยที่ไม่อยากที่จะตื่นขึ้นมาในระหว่างผ่าตัด หรือรับรู้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างผ่าตัด
DBS เนี่ยไม่ได้ทำให้โรคหายขาด คนไข้ยังต้องรักษาด้วยยา แล้วก็ยังต้องติดตามอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นการที่มีพยาบาลวิชาชีพที่มีความรู้เฉพาะด้านนี้ แน่นอนว่าจะทำให้คุณภาพในการดูแลของคนไข้เนี่ยครบวงจรและดีขึ้นค่ะ เป้าหมายสูงสุดก็คือทำยังไงให้คนไข้เนี่ยมีชีวิตใกล้เคียงกับปกติมากที่สุด รวมถึงคนไข้และก็ครอบครัวเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้มีคุณภาพชีวิตดีที่สุดค่ะ